สวัสดีค่ะ ต้อยนะคะจาก เอ็ม จี นครหลวงสาขาบางนากม สิบสาม นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเอ่อก็จะทำการส่งมอบเจ้ารถ เอ็ม จี โฟร์ นะคะรุ่น X นะคะค่ะนะคะ ตัวนี้จะมีเอ่อเป็นชุดแต่งให้คุณลูกค้ารอบคันนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งของ SANTO นะคะ ตัวนี้เป็นเทาดำนะคะ ตัดกับเทานะคะค่ะ ให้ความ โอ อาร์ หรูหราภูมิฐานดูสวยงามมากนะคะ ก็ตัวนี้นะคะฝาท้ายไฟฟ้านะคะต้อยก็แถมให้นะคะ ตัวนี้สามารถเปิดได้นะคะก็คือกดปุ่มตรงนี้ได้หนึ่งนะคะ หรือเป็น kick sensor นะคะ นี่ สะดวกสบายมากเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ถือของมาเยอะๆนะคะ ไม่มีตัวกด เปิดประตูฝาท้ายนะคะ ก็สามารถเปิดได้โดยการใช้ kick sensor หรือกดปิดตรงนี้ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังสามารถเปิดประตูท้ายรถได้จากในตัวรถด้วยนะคะ นี่นะคะ กดปึ๊บ นี่ค่ะ สามารถเปิดประตูรถได้ด้วยนะคะค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ สามารถกดปิดได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับคุณลูกค้านะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ เจ้ารถ เอ็ม จี โฟร์ ตัวนี้สวยๆนะคะ สามารถติดต่อต้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ หก สาม ห้า สาม หก นะคะ ตัวนี้จัดเต็มเลยนะคะ ชุดแต่งให้รอบคันเลยนะคะค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจอย่าลืมต้อยนะคะ บ๊ายบาย